สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวที่เสียบมีดนะครับที่เสียบมีดวันนี้จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ นี่ครับจะมีทั้งหมด3สีนะครับสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ เราจะมาดูด้านบนนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ช่องเสียบค่อนข้างเยอะ ทั้ง รูกว้างนะครับเนี่ยครับที่รูที่มีความยาว แล้วก็อันนี้จะเป็นสั้น4รูนะครับแล้วก็จะมีวงกลม ตรงนี้ก็สามารถเสียบได้นะครับอีกทั้งหมด5ช่อง และด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเอาไว้ให้น้ำหยดนะครับหรือว่าให้มันระบายไม่ให้เกิดเชื้อราขึ้นนะครับ เราจะมาดูขนาดกันนะครับ ขนาดนะครับ นี้นะครับความกว้างที่ฐานอยู่ที่ประมาณ23เซนนะครับความสูงโดยประมาณ22เซน ความกว้างแนวนี้นะครับจะอยู่ประมาณ12เซนนะครับ เป็นพลาสติกนะครับเนื้อพลาสติก ค่อนข้างเหนียวนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ทำให้เราเก็บของได้มีระเบียบนะครับเนี่ยครับ ค่อนข้างนิ่มแต่ว่าไม่เปราะ ไม่แตกหักง่ายนะครับ ทั้งหมดมี3สีนะครับ และเป็นขนาดใหญ่ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปต่างๆจากร้านนะครับเผื่อสนใจสินค้าก็สามารถเข้าไปคลิก เข้าไปดูสินค้าของทางร้านได้นะครับครับผมวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ